ครั้งที่สามร้อยสามสิบเก้า
ข้อความต่อไปมีว่า มีสิกขาบทเป็นที่สุดนั้นอย่างไร สำหรับอุบาสกอุบาสิกา มีสิกขาบทหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปด สิบ ตามที่สมาทาน สำหรับสิกขมนา คือผู้ศึกษาปฏิบัติเพื่อการเป็นภิกษุณี ถ้าสามารถที่จะศึกษาปฏิบัติสิกขาบทเหล่านั้นได้ครบถ้วนตามกำหนดสองปี จึงสามารถที่จะอุปสมบทเป็นพระภิกษุณีได้ในครั้งพุทธกาล แต่ว่า ถ้าขาดตกบกพร่อง ก็ต้องตั้งต้นรักษาใหม่จนกว่าจะครบสองปี โดยที่ไม่ขาดตกบกพร่องเลย จึงสามารถที่จะอุปสมบทเป็นภิกษุณีได้ สำหรับสิกขมนา สามเณร สามเณรี มีสิกขาบทสิบ นี่คือมีสิกขาบทเป็นขอบเขต คือเมื่อรักษาสิกขาบทเท่าใดนะคะ ก็รักษาเท่านั้นเป็นขอบเขต แล้วก็ถ้าล่วงทุจริตกรรม ประพฤติล่วงศีลข้อที่รักษาไว้ สิกขาบทนั้นก็มีที่สุด ข้อความต่อไปมีว่า มีกาละเป็นที่สุดอย่างไร สำหรับอุบาสก อุบาสิกา เมื่อให้ทานชื่อว่าสมาทานศีล มีการอังคาสหรือการเลี้ยงดูเป็นที่สุด สำหรับผู้ที่ไปวัดชื่อว่าสมาทานศีล มีวิหารเป็นที่สุด ผู้สมาทานศีลโดยกำหนดหนึ่งวัน สองวัน สามวัน หรือกำหนดวันคืนยิ่งกว่านั้น ชื่อว่ามีกาละเป็นที่สุด คือเมื่อพ้นกาละที่สมาทานรักษาแล้วก็ไม่ได้รักษาศีลนั้น เพราะฉะนั้นกาละที่กำหนดไว้จึงเป็นที่สุดของการรักษาศีลนั้น สำหรับเรื่องของศีลเนี่ยค่ะ เป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็ไม่ควรประมาทด้วย เพราะเหตุว่าถ้าท่านเป็นผู้ที่มีปกติเจริญสติปัฏฐานจริงๆ ท่านจะเห็นคุณของการที่จะขัดเกลากิเลส ทั้งด้วยการให้ทาน คือสละวัตถุที่เป็นประโยชน์กับบุคคลอื่น และด้วยการขัดเกลากิเลสที่แรงกล้า ที่จะเป็นทุจริตกรรมทางกายทางวาจาด้วย ซึ่งข้อความในอังคุตตรนิกายทัศกนิบาต อากังควัคอากังคสูตร ในอรรถกถามโนรถปุรณี มีข้อความว่า ก็ถ้าว่าสำหรับภิกษุผู้บวชยังไม่นานหรือผู้มีปัญญาทราม พระผู้มีพระภาคจะตรัสอย่างนี้ว่า ท่านทั้งหลายจงยังศีลให้บริบูรณ์ นี่เป็นข้อความที่ให้เห็นว่าสำหรับผู้ที่ยังบวชไม่นาน หรือว่าผู้ที่มีปัญญาทราม พระผู้มีพระภาคจะตรัสให้จงยังศีลให้บริบูรณ์ เพราะเหตุว่าถ้าศีลยังไม่บริบูรณ์กิเลสยังมีกำลังผู้ที่ มีปัญญาน้อย ย่อมไม่สามารถที่จะแทงตลอดในสภาพธรรมะที่จะดับกิเลสได้ สำหรับเรื่องความสำคัญของศีล ซึ่งเป็นการรักษากายวาจาใจให้สุจริต เกี่ยวข้องกับการเจริญสติปัฏฐานอย่างไร เป็นสิ่งที่เกื้อกูลในการที่จะดับกิเลสอย่างไรนั้น ขอกล่าวถึงข้อความในสังยุตตนิกาย โพชฌงคสังยุตกุณฑลิยสูตรที่หก ซึ่งมีข้อความว่า สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณป่าอัญชนะมฤคทายวัน ใกล้เมืองสาเกต ครั้งนั้นแล กุณฑลิยะปริพาชกเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ได้ปราศัยกับพระผู้มีพระภาค ครั้นผ่านการปราศัยพอให้ระลึกถึงกันไปแล้วจึงนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ข้าพเจ้าเที่ยวไปในอาราม เข้าไปสู่บริษัท เมื่อข้าพเจ้าบริโภคอาหารเช้าแล้ว ในเวลาปัจฉาภัต ข้าพเจ้าเดินไปเนืองเนืองเที่ยวไปเนืองเนืองสู่อารามจากอาราม สู่อุทยานจากอุทยาน ข้าพเจ้าเห็นสมณพราหมณ์พวกหนึ่งกำลังกล่าวถ้อยคำมีวาทะและการเปลื้องวาทะว่าดังนี้เป็นอานิสงส์ และมีความขุ่นเคืองเป็นอานิสงส์ ส่วนท่านพระโคดมมีอะไรเป็นอานิสงส์อยู่เล่า พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าดูกระกุณฑลิยะ ตถาคตมีวิชชาและวิมุตติเป็นพลานิสงส์อยู่ ถ้าท่านผู้ฟังจะสังเกตชีวิตอย่างกุณฑลิยะปริพาชก ก็จะเห็นได้ว่าแม้ในสมัยนี้ค่ะก็มีบุคคลที่เป็นอย่างนี้คือ ผู้ที่เที่ยวไปในอาราม เข้าไปสู่บริษัทเมื่อบริโภคอาหารเช้าแล้วในเวลาปัจฉาภัตเดินไปเนืองๆเที่ยวไปเนืองๆสู่อาราม จากอาราม สู่อุทยานจากอุทยาน มีไหมคะคนที่ชอบโต้ธรรมะเนี่ยค่ะ จากวัดนี้ก็ไปวัดโน้นนะคะจากวัดโน้นก็มาวัดนี้ กุณฑลิยะปริพาชกกราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าพเจ้าเห็นสมณพราหมณ์พวกหนึ่งกำลังกล่าวถ้อยคำมีวาทะ และการเปลื้องวาทะว่าดังนี้เป็นอานิสงส์ และมีความขุ่นเคืองเป็นอานิสงส์ พูดธรรมะกล่าวธรรมะสนทนาธรรมะแต่ผลที่ได้รับคืออะไรคะ ถ้าไม่ใช่เป็นเรื่องของเหตุผลที่ถูกต้องตามความเป็นจริงก็เป็นเรื่องของวาทะต่อวาทะ ซึ่งมีความขุ่นเคืองความโกรธแค้นกันนะคะเป็นอานิสงส์ ด้วยเหตุนี้กุณฑลิยะปริพาชกจึงได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ส่วนท่านพระโคดมมีอะไรเป็นอานิสงส์อยู่เล่า พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าดูกระกุณฑลิยะ ตถาคตมีวิชชาและวิมุตติเป็นพลานิสงส์อยู่ ถ้าเป็นธรรมะที่พระผู้มีพระภาคผู้ตรัสรู้สภาพธรรมะทั้งปวงตามความเป็นจริงทรงแสดงธรรมแล้วย่อมมีวิชชาคือปัญญาที่รู้ชัดในสภาพธรรมะนั้น และมีวิมุตติคือความพ้นจากกิเลสทั้งปวงเป็นพลานิสงส์อยู่ ซึ่งกุณฑลิยะปริพาชก ก็กราบทูลถามถึงเหตุและผลต่อไปว่า ข้าแต่ท่านพระโคดมผู้เจริญ ก็ธรรมะเหล่าไหนที่บุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมยังวิชชาและวิมุตติให้บริบูรณ์ได้ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกระกุณฑลิยะ โพชฌงค์เจ็ดอันบุคคลผู้เจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมยังวิชชาและวิมุตติให้บริบูรณ์ โพชฌงค์เป็นองค์ธรรมที่จะให้ตรัสรู้อริยสัจธรรม ซึ่งต้องเจริญค่ะไม่ใช่ว่าไม่เจริญ ซึ่งโพชฌงค์นั้นก็มีสติสัมโพชฌงค์ที่จะต้องเกิดขึ้นระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่ปรากฏด้วย จึงจะสามารถกระทำให้มากและยังวิชชาและวิมุตติให้บริบูรณ์ได้ กุณฑลิยะปริพาชกกราบทูลถามว่า ข้าแต่ท่านพระโคดมผู้เจริญก็ธรรมะเหล่าไหนที่บุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมยังโพชฌงค์เจ็ดให้บริบูรณ์ เพราะว่าโพชฌงค์ซึ่งเป็นองค์ธรรมเครื่องที่จะให้ตรัสรู้อริยสัจธรรมก็ต้องมีปัจจัยนะคะถ้าไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยโพชฌงค์ก็ย่อมจะเจริญและก็บริบูรณ์ไม่ได้ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระกุณดลิยะ สติปัฏฐานสี่อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมยังโพชฌงค์เจ็ดให้บริบูรณ์ ต้องเจริญนะคะสติ อย่าคิดว่าไม่สำคัญหรืออย่าคิดว่าเพียงขณะหนึ่งสองขณะจะไร้ประโยชน์ เพียงขณะสองขณะ ขอให้เจริญไปเถอะค่ะอบรมไปจนกระทั่งเป็นอุปนิสัยปัจจัยจริงๆเมื่อไหร่ที่เหตุสมควรแก่ผลผลย่อมเกิดเป็นลำดับขั้น แต่ว่าถ้าปราศจากสติปัฏฐานสี่แล้ว โพชฌงค์เจ็ดก็มีไม่ได้วิชชาและวิมุตติก็มีไม่ได้ กุณฑลิยะปริพาชกกราบทูลถามว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญก็ธรรมะเหล่าไหนที่บุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้วย่อมยังสติปัฏฐานสี่ให้บริบูรณ์ หลายท่านทีเดียวนะคะก็เข้าใจเรื่องของสติปัฏฐานสี่เข้าใจเรื่องการเจริญสติปัฏฐานที่จะต้องเป็นปกติ แล้วก็รู้ลักษณะของสติว่าขณะใด มีสติขณะใดหลงลืมสติ แต่กระนั้น ก็ย่อมแล้วแต่เหตุปัจจัยว่า มีธรรมะเหล่าไหนที่บุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมยังสติปัฏฐานสี่ให้บริบูรณ์ เป็นการหยั่งถึงปัจจัยของสภาพธรรมะทั้งหลายแม้สติปัฏฐานที่จะเกิดขึ้นได้ เนืองเนืองบ่อยๆก็จะต้องมีธรรมะที่ ควรเจริญที่จะเกื้อกูลให้สติระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมด้วย อย่าปล่อยชีวิตไปตาม แรงของกิเลสนะคะแล้วก็จะเห็นได้ว่าไม่เกื้อกูลไม่ อุปการะให้สติเกิดขึ้นระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรม เพราะฉะนั้นถ้ารู้ว่าธรรมะเหล่าไหนเมื่อเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมยังสติปัฏฐานสี่ให้บริบูรณ์ ให้มีการระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมบ่อยๆเนืองๆก็ย่อมจะเป็นปัจจัยให้สติเกิดได้บ่อยๆเนืองๆ ซึ่งพระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกระกุณฑลิยะ สุจริตสามอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมยังสติปัฏฐานสี่ให้บริบูรณ์ เป็นสิ่งที่เปรียบเทียบให้เห็นว่าถ้าชีวิตของท่านผู้ใด ยังเป็นผู้ที่ทุศีล ยังเป็นผู้ที่มีทุจริตทางกายทางวาจา เนืองเนืองบ่อยๆเป็นนิจ หรือว่าเมื่อกระทำให้มาก ย่อมไม่เป็นปัจจัยให้สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์ได้ เรื่องของสุจริตสามคือกายสุจริต วจีสุจริต และมโนสุจริต จึงเป็นสิ่งที่ควรจะได้พิจารณาเพื่อให้ เกื้อกูลแก่การที่จะประพฤติกายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริตให้มากขึ้น และก็ให้ละเอียดขึ้นด้วย ซึ่งกุณฑลิยะปริพาชกก็ได้กราบทูลถามว่า ข้าแต่ท่านพระโคดมผู้เจริญ ก็ธรรมะเหล่าไหนที่บุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ย่อมยังสุจริตสามให้บริบูรณ์ แม้แต่สุจริตสามก็ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของบุคคลหนึ่งบุคคลใด ไม่มีใครอยากจะมีกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต แต่มี เพราะเหตุว่า มีปัจจัยที่จะทำให้กายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริตเกิดขึ้นเป็นไป ก็ย่อมเกิดขึ้นเป็นไป ซึ่งพระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ดูกระกุณฑลิยะ อินทรียสังวร อันบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ย่อมยังสุจริตสามให้บริบูรณ์ ดูกระกุณฑลิยะ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เห็นรูปที่ชอบใจด้วยจักษุแล้ว ย่อมไม่ยินดี ไม่ครุ่นเครียด ไม่ยังความกำหนัดให้เกิด และกายของเธอก็คงที่ จิตก็คงที่ มั่นคงดีในภายใน หลุดพ้นดีแล้ว อันหนึ่ง เธอเห็นรูปที่ไม่ชอบใจด้วยจักษุแล้ว ก็ไม่เก้อ ไม่มีจิตตั้งอยู่ด้วยอำนาจกิเลส ไม่เสียใจ มีจิตไม่พยาบาท และกายของเธอก็คงที่ จิตก็คงที่ มั่นคงดีในภายใน หลุดพ้นดีแล้ว สำหรับในขณะที่ได้ยินเสียงด้วยหู ดมกลิ่นด้วยจมูก ลิ้มรสด้วยลิ้น ถูกต้องโผฏฐัพพะด้วยกาย รู้ธรรมารมณ์ด้วยใจก็ โดยนัยยะเดียวกัน ซึ่งพระผู้มีพระภาคตรัสต่อไปว่า ดูกระกุณฑลิยะ ก็สุจริตเหล่านั้นอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วอย่างไร ย่อมยังสติปัฏฐานสี่ให้บริบูรณ์ ภิกษุในธรรมวินัยนี้เจริญกายสุจริตเพื่อละกายทุจริต เจริญวจีสุจริตเพื่อละวจีทุจริต เจริญมโนสุจริตเพื่อละมโนทุจริต สุจริตสามอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วอย่างนี้แล ย่อมยังสติปัฏฐานสี่ให้บริบูรณ์ สุจริตไม่ได้มีแต่เฉพาะกายกับวาจานะคะ ถ้าละเอียดขึ้นแล้วแล้วก็สุจริตถึงใจคือถึงมโน ต้องมีทั้งกายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต และทางทุจริตก็เหมือนกันค่ะไม่ใช่เพียงแต่กายทุจริตหรือวจีทุจริตเท่านั้นนะคะ โดยความละเอียดควรจะละแม้มโนทุจริตด้วย ซึ่งข้อความในสารัตถปกาสินีอรรถกถา อธิบายว่า บัณฑิตพึงทราบการบำเพ็ญสุจริตอย่างนี้ในพระพุทธดำรัสนี้ว่า ดูกระกุณดลิยะ อินทรียสังวรที่บุคคลอบรมแล้วอย่างนี้แล ทำให้มากแล้วอย่างนี้ย่อมทำสุจริตทั้งสามให้บริบูรณ์ได้ดังนี้ ต่อไปเป็นความละเอียดของทวารทั้งหก ซึ่งมีข้อความว่า ก็ในทวารทั้งหกเหล่านี้มีทุจริตสิบแปดอย่างคืออย่างไร ถ้ากายทุจริต วจีทุจริตมโนทุจริตและก็เป็นไปทางทวารทั้งหก คือตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ย่อมเป็นทุจริตถึงสิบแปดอย่าง ซึ่งมีอยู่เป็นปกติประจำทีเดียวค่ะเพียงแต่ว่าท่านเจริญสติมีอินทรียสังวรหรือไม่ ถ้าไม่เจริญสติไม่มีอินทรียสังวร ก็มีแต่กิเลส สะสมไปมากขึ้นเพิ่มขึ้น โดยไม่รู้ตัว แต่ถ้าเป็นผู้ที่มีปกติเจริญสติแล้วจะรู้ว่ากิเลสมากก็มาก แต่ปัญญาและสติก็อบรมไปเพื่อวันหนึ่งก็จะได้มีกำลังคมกล้าที่สามารถที่จะดับกิเลสเหล่านั้นได้เป็นลำดับขั้น แต่ถ้ายังคงเป็นความไม่รู้ตามความเป็นจริงว่ากิเลสมากกายทุจริตก็มากทั้งหกทวาร วจีทุจริตก็มากทั้งหกทวารมโนทุจริตก็มากทั้งหกทวาร ถ้าไม่รู้ละเอียดอย่างนี้ จะไม่เห็นกิเลสของตัวเองตามความเป็นจริงว่าสมกับคำว่าปุถุชนคือหนาแน่นจริงๆและก็เหนียวแน่นยากแก่การที่จะละคลายจริงๆข้อความต่อไปกล่าวถึงทุจริตสิบแปดอย่างคือ เมื่ออิทธารมณ์คืออารมณ์ที่ดีมาสู่คลองในจักษุทวาร เมื่อภิกษุไม่เคลื่อนไหวอวัยวะทางกายและทางวาจา เพียงแต่ให้ความโลภเกิดขึ้นในอารมณ์นั้นเท่านั้นก็เป็นมโนทุจริต เมื่อภิกษุกล่าวอยู่ด้วยจิตที่ประกอบด้วยโลภะว่า โอหนอสิ่งนี้น่าชอบใจน่าพอใจน่ารื่นรมก็เป็นวจีทุจริต เมื่อภิกษุใช้มือจับต้องสิ่งนั้นนั่นเองก็เป็นกายทุจริต เป็นจริงอย่างนี้หรือเปล่าคะ ท่านที่เคยประสบพบเห็นอะไรแล้วก็เกิดความพอใจกล่าวชม ชื่นชอบในสิ่งนั้น ต้องเกิดความยินดีพอใจในวัตถุนั้นทางใจเสียก่อน ถึงจะกล่าวออกไปเป็นวาจา หรือถึงกับมือเนี่ยค่ะ จะเอื้อมไปจับต้องลูบคลำสิ่งนั้นด้วยความยินดีพอใจ เพราะฉะนั้นก็มีทั้งมโนทุจริต คือ มีความโลภเกิดขึ้นในอารมณ์นั้น แต่เวลาที่มีวจีทุจริต ถึงกับกล่าวว่าสิ่งนี้น่าชอบใจ สิ่งนี้น่าพอใจ น่ารื่นรม ขณะนั้นเป็นวจีทุจริต และก็ถ้าถึงกับจับต้องลูบคลำด้วยความยินดีพอใจ ก็เป็นกายทุจริต เคยสังเกตไหมคะ ถ้าไม่เป็นผู้ที่มีปกติเจริญสติปัฏฐาน ไม่รู้ถึงมโนทุจริต แต่ถ้าเป็นผู้ที่มีปกติเจริญสติปัฏฐานแล้วจะทราบได้ว่าขณะใดเป็นเพียงมโนทุจริต ขณะใด เป็นวจีทุจริต และเป็นกายทุจริต ข้อความต่อไปมีว่า แม้ในทวารที่เหลือ คือทางหู จมูก ลิ้น กาย ใจ ก็นัยยะนี้เหมือนกัน ส่วนความแปลกกัน คือความต่างกันนั้นมีดังนี้ ก็เมื่อภิกษุจับต้องวัตถุอนามาส คือสิ่งที่ภิกษุไม่ควรจับต้อง เช่น เครื่องดนตรี มีสังและบันเดาะเป็นต้น อันเป็นวัตถุแห่งสัทธารมในโสตทวาร จับต้องของหอมและดอกไม้เป็นต้น อันเป็นวัตถุแห่งคันธารมในฆานทวาร จับต้องปลาและเนื้อเป็นต้น อันเป็นวัตถุแห่งรสารมในชิวหาทวาร จับต้องจีวรเป็นต้น อันเป็นวัตถุแห่งโผฏฐัพพารมในกายทวาร จับต้องเนยใส น้ำมัน น้ำผึ้ง น้ำอ้อย เป็นต้น อันเป็นธรรมารมณ์ด้วยอำนาจแห่งบัญญัติในมโนทวาร พึงทราบว่าเป็นกายทุจริต แต่โดยสังเขปในทวารทั้งหกนี้มีทุจริตสามอย่างเท่านั้น คือการก้าวล่วงทางกายเป็นกายทุจริต การก้าวล่วงทางวาจาเป็นวจีทุจริต การก้าวล่วงทางใจเป็นมโนทุจริต แต่ภิกษุนี้ ดำรงอยู่ในการอบรมภาวนาของตน กระทำสุจริตทั้งสามเหล่านี้ให้เป็นธรรมะที่ตนประพฤติดีแล้ว ประพฤติอยู่คืออย่างไร คือ เมื่ออิทธารมมาสู่คลองในจักขุทวาร เมื่อภิกษุไม่ทำให้กายและวาจาเคลื่อนไหว เริ่มตั้งวิปัสสนาอันมีรูปเป็นอารมณ์อยู่ ก็เป็นมโนสุจริต เมื่อภิกษุกล่าวอยู่ด้วยจิตที่ประกอบคืออบรมด้วยวิปัสสนาว่า มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา มีความสิ้นไปเป็นธรรมดา เป็นวจีสุจริต เมื่อภิกษุไม่จับต้องสิ่งที่ไม่ควรจับต้อง เป็นกายสุจริต แม้ในทวารที่เหลือก็นัยยะนี้เหมือนกัน ท่านผู้ฟังจะเห็นว่าเป็นชีวิตปกติประจำวันหรือเปล่าคะ ในเรื่องของการเจริญสติปัฏฐาน คือการกระทำสุจริตทั้งสาม ให้เป็นธรรมะที่ตนประพฤติดีแล้ว ประพฤติอยู่ คืออย่างไร เมื่ออิทธารมณ์มาสู่คลองในจักขุทวาร คือเวลาเห็นสิ่งที่น่าพอใจ ไม่ทำให้กายและวาจาเคลื่อนไหว เริ่มตั้งวิปัสสนาอันมีรูปเป็นอารมณ์อยู่ ก็เป็นมโนสุจริต ไม่ยังกายวาจาให้ไหว เวลาเห็นระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่ปรากฏ ในขณะนั้นที่กำลังรู้ลักษณะของรูปธรรมถูกต้องตามความเป็นจริง เป็นมโนสุจริต เมื่อภิกษุกล่าวอยู่ด้วยจิตประกอบด้วยวิปัสสนาว่ามีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา มีความสิ้นไปเป็นธรรมดา เป็นวจีสุจริต เมื่อภิกษุไม่จับต้องสิ่งที่ไม่ควรจับต้องเป็นกายสุจริต แม้ในทวารที่เหลือก็นัยยะนี้เหมือนกัน เมื่อจะว่าโดยละเอียดโดยนัยยะนี้จึงมีสุจริตสิบแปดประการด้วยประการฉนี้ แต่เมื่อจะว่าโดยสังเขปในทวารทั้งหกแม้นี้มีสุจริตอยู่เพียงสามอย่างเท่านั้น คือกายสังวรเป็นกายสุจริต วจีสังวรเป็นวจีสุจริต มโนสังวรเป็นมโนสุจริต